ทาง สถานีตำรวจ หัวหมากนะครับได้มี หนังสือไปถึงกระทรวง ดีนะครับเพื่อให้ขอปิดอายัดเว็บไซต์จำนวน5เว็บไซต์นะครับ หนังสือนี้ลงวันที่7มีนานะครับเมื่อไปถึงกระทรวงดีแล้วผ่านมาเป็นเวลา หลายวันแล้วครับเว็บไซต์ที่ยื่นอายัดไปยังไม่มีการปิดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมอยากฝากเรื่องนี้นะครับเว็บไซต์ในเครือของ มีมาม่าชาบูแล้วก็เบคอนนะครับ3เว็บไซต์เนี้ยยังเปิดอยู่ยังเข้าเล่นได้ปกตินะครับยังเปิดอยู่แล้วก็เข้าเล่นได้ปกติ ประชาชนทั่วไปยังเข้าได้อยู่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในการเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์นะครับ ผมก็อยากจะถามไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดีนะฮะว่า ท่านได้ทราบเรื่องนี้แล้วหรือยังหนังสือไปถึงวันที่7ทำไมถึงยังไม่ปิดนะครับผมได้จากสายข่าวมาว่าไปเปิดรอไว้อีก2เว็บหลังจาก3เว็บนี้โดนปิดก็จะเปิด2เว็บนี้นะครับซึ่งผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยทราบข่าวว่ามีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกประมาณ10กว่าคนนะครับรวมแล้วในคดีนี้มีผู้ต้องหาประมาณ20กว่าคนนะครับซึ่งตัวการใหญ่ที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับ ชื่อเล่นว่าต้นและก็ปูนะครับขณะนี้มีหมายจับแล้ว ผมก็อยากฝากเรื่องนี้นะครับไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีนะฮะคือท่านประเสริฐนะครับให้เร่งดำเนินการปิดอายัดเว็บไซต์ตามที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากทำเรื่องไปถึงด้วยแล้วก็ จะได้เร่งรัดจับกุมผู้ต้องหาจำนวน20กว่าท่านมาดำเนินคดี ต่อไปครับผม